ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะ อาทิตย์นี้นะคะเราก็มาพบกันกับ หน่วยที่เจ็ดนะคะ ครอบครัวแสนสนุกนะ เป็นยังไงบ้างคะ อาทิตย์ สองอาทิตย์มาแล้วเด็กๆเราไม่ได้เจอกันเลยนะเด็กๆได้อยู่กับครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ อยากมาโรงเรียนหรือยังคะ คุณครูอยากเจอเด็กๆมากเลย นะแต่วันนี้เรายังเจอกันไม่ได้ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับครอบครัวกันก่อนนะคะ อ่า มาดูอ่า วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสายใยของครอบครัวกันค่ะนะ สายใยของครอบครัวอ่า นี่เรามีเพลงด้วย อ่า จะบอกว่าคุณครูร้องเพลงไม่เก่งนะลูก <laughs> อ่า เดี๋ยวอ่าเรามาดู นี่อ่ามีเพลงตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นเพลงภาษาอังกฤษนะคะ นี่ มาดูสายใยครอบครัวอ่า ครอบครัวของเราหรือ my family นะก็คือครอบครัวของฉัน มีใครบ้าง มีคุณตา มีคุณยายนะคะอ่านี่ก็คือพ่อของ พ่อกับแม่ของคุณแม่ของเรานะคะอ่ามีคุณปู่กับคุณย่า ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของ พ่อของเรานะคะ แล้วก็ อ่า นี่ค่ะอ่า แล้วในครอบครัว พ่อกับแม่ของเรานะ ก็มี อ่าบางคนก็มีแค่ ลูกชายอ่า บางคนก็มีแค่ลูกสาว หรือบางครอบครัวนะเหมือนครอบครัวเด็กๆบางคน ก็เด็กๆเป็นเด็กผู้ชาย ก็จะมีน้องสาว หรือมีพี่สาวนะคะ บางคนก็มีน้องชาย หรือมีพี่ชายนะ นะ ครอบครัวของเรา บางคนอาจจะบอกว่าวิ ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่กับตายายนะ ฉันอยู่กับปู่กับย่านะ อันนี้ก็ แล้วแต่ครอบครัวนะคะ แต่อยู่กับใครเด็กๆก็ได้รับความรัก ความอบอุ่นเหมือนกันนะคะ ถึงเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อหรือแม่นะคะ แต่ท่านทั้งสองก็เลี้ยงดูพ่อกับแม่ของเรามานะ ท่านก็ดูแลเราเหมือนนะเหมือนดูแลพ่อกับแม่ของเราเหมือนกันค่ะนะเด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณตาคุณยายหรือคุณปู่คุณย่านะคะ ส่วนใครที่อยู่กับพ่อแม่อ่าก็ถือว่าเด็กๆก็ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น หรือเด็กๆอาจจะมีคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า พ่อกับแม่อยู่ร่วมกันนะคะนะถือว่าเราเป็นครอบครัวที่น่ารักนะคะ อบอุ่นอ่าเราจะมาฟังเพลงนี้กันค่ะนะ
Welcome to Kids Academy.
เด็กๆร้องตามก็ได้นะคะ
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
เอ๊จบไปแล้วค่ะน่านั่นคือเพลงเกี่ยวกับอ่า Finger Family นะคะน่าเหมือนครอบครัวเราเลยค่ะน่าพ่อมีแม่ มีพี่สาวนะคะ มีพี่ชาย มีน้องชายหรือมีน้องสาว เราเป็นคนสุดท้ายเราก็เป็นน้องคนเล็กนะคะ หรือ baby finger นะอ่าวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสายใยของครอบครัวไปแล้วนะนะคะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าครอบครัวของฉันประกอบไปด้วยใครบ้างอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีคำถามมาถามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ